กลับมารับชมข่าวภาคดึก เอ็น บี ที กันต่อนะคะ คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ บิตคอยน์ ค่ะอะ ตอนนี้เนี่ยมันช่วงขาขึ้นทำตลาดคึกคักใครที่มี บิตคอยน์ อยู่ในมือเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคาจะซบเซามันมีขึ้นมีลงของคุณผู้ชม แต่ก็ยังมีกลุ่มคนที่เขาเป็นนักขุด บิตคอยน์ ใช้คำแบบนี้ประกัน คือขุดเหรียญกันต่อเนื่องค่ะ ซึ่งภาพของการขุด บิตคอยน์ เนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่บอกใช้คอมพิวเตอร์ที่สเปคดี ใช้การ์ดจอสเปคสูง แล้วก็ต้องมีการใช้ไฟเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เนี่ยบางคนเขาบอกว่าตั้งเป็นโรงงานเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าโรงงานกับบ้านเนี่ยใช้ไฟกันคนละแบบ
อืม ค่ะ
มันก็เลยเกิดการลักลอบการใช้ไฟขึ้นคุณผู้ชม สร้างความเสียหายให้กับรัฐมากนะคะ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยบุกจับเหมืองบิตคอยน์เลยค่ะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อยู่ในโรงงานร้าง แต่วันนี้จับได้อีกค่ะ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เป็นเหมืองบิตคอยน์ขนาดใหญ่ แล้วแอบใช้ไฟเนี่ยเดือนละล้านกว่าบาท
โอ้โฮ
สิทธิ์โอ้โหสุดๆจริงๆคุณผู้ชมเอาไปดูเรื่องนี้กันสักหน่อยนะคะพลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนายสุชาติโตอัจฉริยวงศ์ผู้จัดการไฟฟ้าฉะเชิงเทรานำกำลังตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางน้ำเปรี้ยวและเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าชุดเฉพาะกิจตรวจสอบมิเตอร์การไฟฟ้าเขตสองภาคกลางชลบุรีมาพร้อมกับหมายศาลจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเข้าไปตรวจสอบภายในโรงงานร้างพื้นที่หมู่
ค่ะ
สิบแปด ตำบลศาลาแดง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราหลังจากก่อนหน้านี้คือเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าฉะเชิงเทราเขาไปพบความผิดปกติค่ะแล้วก็มาซุ่มดูปรากฏว่าเอ๊ะทำไมที่นี่เนี่ยมีรถเข้ารถออกบางครั้งทั้งเวลากลางวันทั้งเวลากลางคืนแต่ที่นี่มันเป็นโรงงานร้างนะไม่น่าจะมีการประกอบกิจการไหมทำไมถึงมีคนเข้ามาแบบนี้แล้วที่สำคัญได้ยินเสียงพัดลมระบายความร้อนมาจากตัวโรงงานตลอดเวลาก็คือต้องมีคนอยู่ในนั้นแหละ
ค่ะ
ก็เลยสันนิษฐานว่าข้างในเนี่ยน่าจะมีการลักลอบใช้ไฟฟ้าหรือว่าการขุดเหมืองบิตคอยน์อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันสักหน่อยค่ะ
เมื่อวานเนี่ยมาดูปรากฏว่า
หลักฐานชี้ได้เลย
พอ มิเตอร์ไม่เคลื่อนไหวจริงแต่ว่ากระแสแรงสูงครับทางด้านแรงสูงคือระบบยี่สิบสอง เค วี เนี่ยมีกระแสประมาณเฟสละสิบแอมป์ แสดงว่ามีการใช้ไฟอยู่ แล้วก็จุดสังเกตคือว่าพื้นที่ตรงนี้ครับพอเราได้ยินเสียงข้างในว่ามีการพัดลมอ่ะมันโบ พัดลมระบายความร้อนมีการทำงาน
ทีนี้คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วขุดบิตคอยน์เนี่ยมันต้องใช้กระแสไฟเยอะแบบนี้แล้วไฟมันไม่ได้วิ่งในมิเตอร์หรือยังไงนะคะเขามีการทำแบบนี้คุณผู้ชมคือทางเจ้าหน้าที่เขามีการตรวจสอบที่หม้อแปลงด้านนอกโรงงานนะคะคือมีการดัดแปลงมิเตอร์หรือว่าเครื่องวัดไม่ให้มันไหลปกติเนี่ยพอเปิดไปดูมิเตอร์มันจะมีเลขไหลๆใช่ไหมคะอันนี้คือเลขหยุดนิ่งเลยเหมือนไม่มีกระแสไฟผ่านแต่จริงๆใช้ไฟอยู่นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยโยงสายไฟเข้าไปในโกดังแทนค่ะทีนี้พอเข้าไปตรวจสอบภายในโกดังค่ะก็พบเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับขุดบิตคอยน์ถูกจัดวางเป็นระเบียบบนชั้นเหล็กจำนวน
ค่ะ อืม อืม
หก ชั้นรวมทั้งหมด หนึ่ หนึ่งร้อยเก้า เครื่อง
โอ้โฮ
เยอะขนาดนี้มันจะไม่เป็นล้านได้ยังไงล่ะค่าไฟนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทุกเครื่องทำงานปกติเลยค่ะ ไม่มีเครื่องไหนหยุดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องที่รอการติดตั้งอีก หกสิบหก เครื่องด้วย มีเครื่องสำรองไฟและแบตเตอรี่สำรองถูกวางไว้ด้านหลังตามจุดต่างๆโดยรอบ เบื้องต้นคาดว่าความเสียหายเดือนหนึ่งไม่น่าจะต่ำกว่าเดือนละล้านบาท แล้วก็คาดว่าน่าจะลักลอบใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาหลายเดือนแล้วนะคะ มูลค่าความเสียหายที่รัฐต้องเสียไปเนี่ยหลายสิบล้านบาทเลยค่ะคุณผู้ชม
พอตรวจสอบภายในแล้วเนี่ยเราชุดพบการละเมิดนะครับ ปัจจุบันนะตึกแห่งนี้มีชุดบิตคอยน์ที่ใช้ในการขุดบิตคอยน์เนี่ยอยู่ทั้งหมดที่เราตรวจพบเรานับเนี่ยครับหนึ่งร้อยแปดชุดด้วยกันนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยชุดหนึ่งก็ราคาประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับ ก็การลงทุนก็ ร่วม ยี่สิบ ล้านครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ยังมีการเตรียมการ ที่จะขยายเฟสต่อไปด้วยนะครับ อีก หกสิบหก ชุด ซึ่ง อยู่ในชั้นชั้นล่างของตึกแห่งนี้นะครับ
ตอนนี้การไฟฟ้าประเมินค่าเสียหายไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ในส่วนของการละเมิดไฟครับ ในเบื้องต้นที่คิดจากการวัดกระแสจากทางด้านแรงสูงครับ ก็น่าจะ ตกอยู่ร่วมประมาณเดือนละหนึ่งล้านห้าแสนบาทเป็นอย่างต่ำครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าทางรัฐเป็นคนเสียหายนะคะ ทางการไฟฟ้าฉะเชิงเทราก็จะไปแจ้งความและลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.บางน้ำเปรี้ยวนะคะ ก็อย่างที่มีการตรวจสอบคร่าวๆเนี่ยน่าจะใช้ไฟมาหลายเดือนแล้วแหละ รัฐก็เสียหายไปหลากหลายสิบล้านบาท แล้วก็มีการจับกุมแบบนี้ค่อนข้างถี่พอสมควร เชื่อว่าน่าจะยังมีอยู่อีกนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่อาจจะเห็นว่ามีสถานที่ประกอบการร้างแบบนี้โดยเฉพาะโรงงาน
มค่ะ
เพราะว่าเวลาจดทะเบียนเนี่ยมันจะต้องมีการขอมิเตอร์ไฟ ขอหม้อแปลงใหม่
ค่ะ
ในการแยกออกมา เพราะฉะนั้นโรงงานร้างเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งก็ได้ ที่อาจจะกลายเป็นเบาะแสว่าคนที่เข้าไปขุดบิตคอยน์เนี่ยไปอยู่ในนั้นนะคะ ถ้าหาก
อืม
พบความผิดปกติแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลย
อย่างเช่น สอง กรณีนี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับมาได้นะคะ
อืม
มูลค่าความเสียหายเนี่ยค่อนข้างเยอะ ไหนจะเครื่องที่ยังรอการติดตั้งอีกถือว่าเป็น
ค่ะ อืม
เป็นทุนที่ เป็นผู้ลงทุนที่ทุนหนาพอสมควรนะคะอืม
อืม
ค่ะ